กลับมาช่วงนี้นะคะไปตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันค่ะไปดูกันนะคะว่าพื้นที่ไหนที่จะมีฝนตกลงมาบ้างค่ะ
ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองกระจายและมีฝนตกหนักบางแห่ง 40-60% ของพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค โดยในระยะนี้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและสภาพอากาศชื้น ชาวสวนควรระวังป้องกันการระบาดของโรคผลเน่าในไม้ผล เช่นลิ้นจี่และลำไยที่อยู่ในระยะผลแก่และเก็บเกี่ยว สำหรับผู้ที่เลี้ยงสัตว์ไม่ควรปล่อยให้สัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะโคและกระบืออยู่ในที่ชื้นแฉะ เพราะอาจทำให้เกิดโรคปากและเท้าเปื่อยได้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองกระจาย 40-60% ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักในบางแห่ง ด้วยในระยะนี้จะมีฝนตกชุก ทำให้สภาพอากาศมีความชื้นสูง อาจทำให้เกิดโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา ในพืชไร่และพืชผัก เช่นโรคราน้ำค้าง โรคราสนิม และโรคใบจุด เกษตรกรควรป้องกันกำจัดโรคดังกล่าว รวมทั้งเกษตรกรควรกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงที่มีฝนตกน้อยในระยะต่อไป ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองกระจายถึงเกือบทั่วไป 60-70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในระยะนี้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนัก พื้นที่ทางการเกษตรที่อยู่ในที่ลุ่ม เกษตรกรควรจัดทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูก สำหรับผู้ที่เลี้ยงสัตว์ควรดูแลโรงเรือนให้โปร่ง อากาศถ่ายเทได้สะดวก ไม่ให้อับชื้น เพื่อป้องกันสัตว์อ่อนแอและเป็นโรค ส่วนผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำควรดูแลสภาพน้ำอย่าให้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เพราะจะทำให้สัตว์น้ำปรับตัวไม่ทัน ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจายถึงเกือบทั่วไป 60-80% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณอ่าวไทยตอนบนทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร ชาวเรือและชาวประมงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง ระยะนี้จะมีฝนตกชุกหนาแน่น และมีฝนตกหนักถึงหนักมาก เกษตรกรในพื้นที่เสี่ยงภัยและที่ลุ่มใกล้ทางน้ำไหลผ่าน ควรระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นเนื่องจากฝนตกหนัก และด้วยสภาพอากาศที่มีความชื้นสูง จะทำให้เชื้อราเจริญเติบโตได้ดี ชาวสวนผลไม้จึงควรหมั่นเก็บผลที่เน่าเสีย หรือร่วงหล่นตามพื้นดินไปทำลาย ไม่ให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค โดยเฉพาะโรคพืชที่อาจเกิดจากเชื้อรา ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจายถึงเกือบทั่วไป 60-70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ส่วนมากทางตอนบนของภาค บริเวณทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร ชาวเรือและชาวประมงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง ผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำบริเวณชายฝั่งควรระวังป้องกันผลกระทบจากฝนตกหนักและคลื่นลมแรง สำหรับพื้นที่ทางการเกษตรที่อยู่ในที่ลุ่ม ชาวสวนควรทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูก เพื่อป้องกันน้ำท่วมขังบริเวณโคนต้นพืช ซึ่งอาจทำให้เกิดโรครากเน่าและโคนเน่า ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปร้อยละ 70-90 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร ด้วยในระยะนี้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก เกษตรกรในพื้นที่เสี่ยงภัยควรระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับทั้งทรัพย์สินและพืชผลทางการเกษตร
แล้วก็อย่าลืมนะคะคำแนะนำต่างๆเหล่านี้เอาไปปรับใช้ในพื้นที่ของคุณผู้ชมด้วยค่ะแล้วไปต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์กันเลยนะคะไปดูกันว่าช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรดีๆบ้างค่ะ ก็อย่าลืมนะคะกิจกรรมดีๆเหล่านี้ก็ไปให้กำลังใจสำหรับพี่น้องเกษตรกรกันด้วยนะคะเอาละค่ะและก่อนที่จะจากกันไปนะคะมีคำเตือนออกมาค่ะว่าระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 มิถุนายนนี้นะคะอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มได้นะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันค่ะโดยเฉพาะจังหวัดระนองนะคะพังงาและภาคตะวันออกในพื้นที่จังหวัดตราดและจันทบุรีค่ะในส่วนของทะเลก็มีคลื่นลมแรงเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเรือเล็กที่ดาดฟ้าเปิดควรที่จะงดออกจากฝั่งค่ะแล้วก็มีคำเตือนว่าให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะระมัดระวังสภาวะที่เกิดขึ้นด้วยถ้าหากว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะทางศูนย์ภัยพิบัติแห่งชาติก็จะมีการแจ้งให้ทราบเป็นระยะต่อไปค่ะก็ถือว่าฟังคำเตือนนี้ไว้นะคะแล้วก็นำไปปฏิบัติกันด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการชั่วโมงเกษตรนะคะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามกับเราได้ทุกวันเลยค่ะวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะทาง MOAC TV แห่งนี้ค่ะวันนี้ดิฉันวิภาพันธ์ วัฒยาวานิกุลและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ